ตอนฟัง
ทอดหูบ่ แทนไปแดกใส่ เอาเป็นหยังคือไห้ละหันเฮ้อ เครียดหยังน้อ
อยากอันไปศรีสะเกษแล้วเจ้าเบิ่งเขาเจ้าขึ้นรถหั้นจนว่าบ่มีบ่อนขึ้นแล้ว
อยากได้หยัง โอ้ยใส่ก็มีแม่น
ก็เดี๋ยวแนะนำเนอะ
โอ้ใส่เองเลยเด้อ อยากไปยังภาษา
เป็นกันเองว่าสิเนาะวะ
อีแบบปีกดังสองเรื่องค่อยว่าบ่อยากเข้าไปนะขี่สะเก็ดนะบ่ไปเฝ้าเข้าระว่านั้น
เออจ้องมึงเนาะ
จอกหนึ่ง
จ้องฝ่าย
ครกนี้บ่มีผักเทียมบ่คือมี
มีสองคกตัวนี้
โอเค สองครกบ่มีผักเทียมละโอ้ยมัน
สองคกคันมีคกหนึ่งเราบ่มี
นี่ละ
บ่ใส่แป้งนัว
นี่ละการใส่ครบหมดใส่ปลาแดกดิบเป็นตอนเป็นตอนก็ใส่โลดมีแต่บ่ใส่แป้งนัวกับอันผักเทียม แค่ผักเทียม ลูกคนไฮโซว่ากินหยังก็ยาก
อ่าใส่นมเนาะมาไม่ได้ใส่ตีนนำเนาะ
เออวะ
โอ้ปรุงเองเป็นเซยนะ
เออแม่นแล้ววะ
โอ้ตาสะอ่อนเนาะเฮ็ดให้กินได้ดู
ฮะ
เฮ็ดให้กินแน่
เอาน้ำเนี่ย
บ่ฮู้แล้วน้ำหยังกันยัง
ใส่นมเนาะ
กาแฟนมเย็นบ่ชานมเย็นบ่
ต้องยอมว่าค่ายน้ำนะเฮาก็เจ้าค่ายเองเลย
เออชานมเย็นเหรอ
เฮาแค่กันค่ายเองเลยซ้ำ
บ่ จะตับมุงกันไป
เป็นหยัง เราบุเราดุ เราดุเรามันวะให้เฮาบ่หันโอ้วะ Thank you
ยกคนพร้อมนี่
Thank you very much โซเฟอร์นี่ดีขนาดครบรอบวะ
<laughs> ค่ายเองจึงได้ไล่ว่าซั่น
ฮะ
ค่ายเองจึงได้ไล่ว่าซั่น
เออขายไม่ได้ พอดีเราไม่ได้กำไรเลย อย่าลืมเฮ็ดไปให้น้องเด้อ
นะ
อย่าลืมเฮ็ดไปให้พวกน้องๆเด้อเจ้าเออ
เนี่ย เออต้องปั่นกันเอา
อันแล้ว
ต้องมาใช้เรามา
ค่อยได้ถุงหนึ่งผู้เดียวว่าจริงวะ ผู้จ่ายเงินเลยเนาะ ผู้จ่ายเงินจะได้ถุงหนึ่งผู้เดียว อืมหอมหอมหอม ยามนี้บ่มียามผูเลยเนาะ
แม่นแล้วว่าบ่มี
มีจะใส่เป็นบ่อืม ใครเดมามื้อนี้บ่ได้ถ่าโมงเก้าสิบเอ็ดโมงออกมา
ตอนเช้าดู
โอ้ยก็มื้อนี้
ประมาณสักนี้บ่แม่นมื้อนี้มันบ่มีคน
บ่แม่นบ่มีบ่มี บ่มีนักเรียน มื้อธรรมดาคันว่าซั่นครึ่งชั่วโมงบ่เรียน
มื้อนี้นี่อันมื้อนี้เขาไปลิ้นนี่
แม่นวาเลนไทน์เด้
แม่นแล้ววะ
อากาศก็ดีไปตากเป็นหยังก็ได้เด้อมื้อนี้
อืม แต่มันบ่หนาว
มีแต่เจ้าเนาะเฝ้าฮ้าน
ค่อยไปเมื่อวานนี่นะ
เออจะไปเลย
โอ้แต่ว่าขายเครื่องหมดเมื่อวานนี้โมงหนึ่งหมดแล้วนี่
เออมันแล้วก็เซาด้วยเนาะ
บ่บ่คันเรามีเวลาไปลิ้นสิเราหมดแล้วเราก็เอาคันบ่หมด คันว่านั้นเราก็ไปซื้อเครื่องมาเต็ม
ปีใหม่ลาวเจ้าก็ฝากบ่วะ
อื้อบ่ซื้ออีผักจักปี
อืม
มีแต่เออคันว่าอันหมู่มาสิยามสิเราก็พักเฮิงตอน เอาซิมเด้อบัดนี้
เด้เพิ่นได้ซีม ซีมไหมมีผักเทียมตัวนี้
เฮ็ดนา เฮ็ดสองสามเฮ็ดอีกสามท่องเนาะ มัดปากไก่แบ่งเขาถุงส่งใหญ่เนาะ
สามถุง คนละจอกคนละจอกหกคน
ชานมมันอ่ะ
เออต่อเลยไหม ชิมเลยนะ
อันนี้ อ่าเบิ่งไหม
เฮ็ดเลยเอา
จะซีมเลย
หมดอะไรนะก็
เขาบ่ซีมมันมีมันมีผักเทียมเขาบ่กิน
หมดได้ก็ได้หมดบ่น่วงโอ้อันนี้
อุตส่าห์นมหมดเลยเนาะสามถุงเนาะ
แต่ว่าคันสิจูบไผนี่คันเขาเจ้ากินผักเทียมต้องได้กินนำแล้วเพราะฉันบ่ได้จูบกัน
เอามัดปากนะ
เนาะ
แต่ว่าเขาบ่ได้จูบไผมื้อนี้วะบ่สนวะ
ใช่นี่แม่นบ่ใช่นี่เนาะมันห้อง
ผู้จูบอยู่ต่างประเทศพุ่นวะ
จุบอยู่ต่างประเทศจุบบ่ได้
ผู้จูบต่างประเทศส่งไปเอา
ผมไล่ไปเดียวที่เนี่ยง่ายเนาะ
ตัวนี้ส้มขก
สองคก กะ
น่าแซ่บเนาะ
เอาหัวแล้วมัน
เออ มีไอ้ปีแม่ง
เอาหัวมันฟาดเนาะ
เออ
ฟาดใส่แซ่บ มีลูกอีส่งลูกไปลิ้นสเก็ตเพิ่นผู้นั้นที่เป็นแถววางหัวฟาดคืนฟาดนั้นเมื่อวานมื้อนั้นคือกัน
อยู่เส้นอันขึ้นทันทีขั้นน่ะ
เออ ค่อยบ่อยากเข้าไปแม่เขาบ่ไปเรา
ว่าแต่ควายเนาะเนาะ
เขาบ่ไปเรา